มาอีกรอบครับกับ ปลาร้าทอด
โอ้ย สวัสดีค่ะ
อ๋อคุกกี้
อุ้ยเด็ดปลาร้าทอดมาฝากอยู่เด้ ไอ้ก้อยเอามา แต่ว่า แม่โอทำมาอยู่นะ ไอ้โอแล้วเตรียมมาอยู่คอยว่าสิอันนี้สิให้แม่โออัน กับหมูเจ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้แหน่มื้ออื่นนี่มาแรงข้างเวที อันเจ้าบ่ยากน้ำนี่ดอกแต่สิมันไม่ต้อมกับอันแม่โอให้แม่โอไปอันนี่ ไอ้แล้วเฮ็ดต้อมเลยให้แม่เดี๋ยวพาแม่เราไป ว่า แมนเอาไว้หันละ เดี๋ยวจะนอนจันสิออกไปสนามกีฬาหาโมง โอเค จ้า กดแชร์ยัง โอเค แมนเอาเพิ่มอยู่เอาติมแน่จักถังแน่ หามันห่อน แมนเอาหมูปลาเจ้านั่นก็ได้ไอติม เออใช่
พี่โน้ต
ใครอยู่ในนี้อยากสนับสนุนไอติมนะคะ
ถ้าถึงแล้วเธอไปรอก่อนเลยนะ4:30อ่ะ
นี่ถึงบ้านพักนางจะเอาของลงนี่ใช่ไหม ซื้อของอันเนี้ย เออจังไปซื้อเอา โอเคใส่ไลฟ์สดอยู่จ้าจ้า <coughs> พรุ่งนี้ พิธีเปิดสนามฟุตบอลขอ
บ่ายโมง
ทีมแดนเซอร์ จัดชุด อลังการเดินลงสนามและ เต้นเปิดงานหนึ่งเพลงนะคะจะเอาเพลงไหน เลือกได้เลยค่ะ
ทุกคนครับมาครับวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปสนามกันครับมา จับชุดแรกกับพวกเราครับ
ไม่ใช่อะไรนะแฟนคลับบ่นว่าแบบ เมื่อไหร่จะขายคุกกี้ <laughs> คุกกี้หมดแล้ว คุกกี้เราจะเปิดขายเป็นรอบนะคะทุกคนเป็นรอบเพราะว่า มันเป็นสินค้าที่ผลิตสดๆทำสดๆเลย ทำสดๆ อันนี้ก็กล้องสดมากนะคะ ไม่ได้เปิดไฟด้วยแสงธรรมชาติ เฮ้ยทำไมวันนี้เขาดูหน้า ทำไมวันนี้เขาดูหน้าขาวกว่าเธอ เพราะว่ากันแดดหรือเปล่า
มันเน็ต SV
แต่เขาลงกันแดดแต่เขาลงกันแดดหนามากแต่ เป็นเข้าใจบ่ว่า มันไม่อกโลกมันไม่วอกอ่ะเข้าใจไหม
กำลังกิน
ใครยังไม่แชร์แชร์ด้วยนะคะ
อยู่
ขอกินด้วยหน่อย คิดถึง ลิตะกับเสียเกียวจัง กำลังเล่นอ่ะเมื่อวานเนี่ยน่าสงสารกำลังเล่นแบบ กำลังเล่นสนุกอ่ะ อันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้กินอ่ะ
ใช่
69 บาทนะคะทุกคน นี่จะกระปุกมือนี่ โอเค
400เราจะขายแค่5กระปุกนะผมที่เหลือเราจะเก็บเอาไว้ตุนครับผม
โอเคไหน400กระปุกแต่เราจะขายแค่300นะคะเพราะว่า เราไว้ขายหน้าร้านด้วยนะคะ
ไม่ขาย 5เหรอ5ปุกพอ
เพราะว่าคนทำคุกกี้ทำแล้วก็ไปดูแลนี่ลุยอยู่ ทำจมูกอยู่
ครับผม คุกกี้ร้อนๆเลยครับผมหมายถึงว่าข้างนอกร้อนมากเลย
วันนี้ ทุกอย่างเหมาส่งแค่39 บาท เหมาส่งแค่39 บาท
คุณพระด้วย
เท่านั้นนะคะ คุกกี้คอควายกอไก่เท่ากับจำนวน กระปุกละ69 บาท
คนที่รอคอยคุกกี้นะครับ วันนี้ครับ เป็นโปรการที่ส่งแบบ39 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริงๆทุกคน แล้วก็ทานได้เลยด้วยวันนี้เรามีหลายโปรนะครับแต่เรามาไม่นานมากเพราะว่าเดี๋ยว5 โมงเย็นเราต้องมูฟแล้วเพราะฉะนั้นเวลามีจำกัด ในผลิตภัณฑ์ที่เราจะวางตรงนี้มีโปรการส่งแค่39 บาทแต่นะตรงนี้ด้านหน้าเราคุกกี้300กระปุกเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยครับเรามี500ปุกแต่เราจะขายแค่300ครับผม ครับผมถ้าท่านไม่ซื้อท่านก็จะมีเงินเก็บแต่ถ้าซื้อเงินก็ออกจากบ้านนะครับผม
พี่หญิงแจ้งโปร
อันนี้ขายของปะวะ
พี่หญิงแจ้งโปรไออันนี้กาแฟกับกันแดดให้ตัวแทนหน่อย
แต่ หยอกเล่นๆกันนะครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณสนับสนุนนั่นคือสิ่งที่ต่อยอดในผลิตภัณฑ์ให้กับทีมงานทุกๆคนนะลูกน้องทุกท่านด้วยมาแล้วครับพี่เนมพี่เบียร์คอกอเท่ากับ5
โอเคขอบคุณค่ะ พี่เนมพี่เบียร์นี่ซื้อตลอดเลยคอควายกอไก่เท่ากับ6เนี่ยแม่ลืมพิมพ์กอไก่หรือเปล่าแม่
300กระปุกเท่านั้นครับผม
300กระปุกเท่านั้นกระปุกละ69 บาทคอกอเท่ากับ4ขอบคุณค่ะ
คอกอเท่ากับ2ครับ
2ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านครับท่านใดที่ซื้อเงินก็จะออกจากบ้านแต่ท่านก็จะได้เพิ่มอีกเพราะว่าเงินออกแค่เล็กๆน้อยๆเพราะมันถูกจริงๆกระปุกละ69 บาทแม่จ๋ายายจ๋า
อร่อยจริง
โอ้ยครับ
อันนี้ไม่ได้พูดแบบ แต่งเติมใดๆนะคะนี่เลยค่ะ ตอนแรกทำไปเล่นตัว คุกกี้ก็คงจะคุกกี้แบบทั่วๆไปนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยมันจะวิเศษมันจะอร่อยแบบอะไรเงี้ยเป็นเล่นตัวเป็นแบบว่าไม่กิน คอกอเท่ากับ4ขอบคุณค่ะพี่ดวงกังวานขอบคุณค่ะ แต่ทุกวันนี้นะ ถามหาคุกกี้ตลอดกินเยอะกว่าหนูอีก คอกอเท่ากับ3ขอบคุณค่ะ อีหวันมาเหรอ นุสซี่
น้ำเขาอะ
เธอถามด้วยนะว่าในกลุ่มนักดนตรีอ่ะมีใครที่จะลงเตะฟุตบอลบ้าง
บอกน้องแล้วให้ทักมา
คอกอเท่ากับ10ขอบคุณค่ะ คุณกรมาพี่กรมาพี่ปราณี ขอบคุณค่ะเท่ากับ3ขอบคุณค่ะคอกอด้วยจ้าว่าเป็นกอข้อ ข้อสิบได้ใส่รหัสอันซ้ำร่องไว้วะ ครับต่อกอนี่ไหมอันพิมพ์ดีได้ต่อกอนี่ คอควายกอไก่ค่ะ ผมเตะน้ำเด้อครับบอดไอโอ๊ตไอโอ๊ตพี่โอ๊ต
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาเสื้อไปให้นะคะ ใครจะเตะเดี๋ยวเอาเสื้อไปให้นะ พรุ่งนี้มีแดนเซอร์มาอีก
ใครจะเตะบอลทักมาหาผมส่วนตัวนะครับ
แดนเซอร์มาอีก1ทีมนะคะ
เดี๋ยวจะเอาเสื้อให้
แพ้จ้างแดนเซอร์มา1ทีม คอกอเท่ากับ5ขอบคุณค่ะพี่แคท พี่แคตตี้ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านจ๋า5 โมงเย็นเราไปแล้ว5 โมงเย็นเราไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจำกัดมากคุกกี้มีแค่300กระปุกท่านรีบจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งได้เลยนะครับและซื้อไปทานที่บ้านคอกอเท่ากับ4
ขอบคุณค่ะ
จัดโปรแป้งหน่อยจ้ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
พี่ ปาปานี โอเคโปรแป้ง
ตอนนี้เอาคุกกี้ไปทานก่อนนะครับผม
เดี๋ยวจัดโปรแป้งให้นะคะ
เหมาส่ง39 บาทกระปุกละ69 บาทเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มี300ปุกรีบจับจองครับ
จะสั่ง10กระปุกก็ค่าส่งแค่39นะคะจะสั่งเป็น50กระปุกก็ค่าส่งแค่39บาทเท่านั้นเองวันนี้คือเหมาส่ง39บาทคอควายกอไก่เท่ากับ6ค่ะขอบคุณค่ะแม่ คอควายกอไก่เท่ากับจำนวนนะคะ กินแล้วเป็นยังไงบ้างรีวิวด้วย คอควายกอไก่เท่ากับ5ขอบคุณค่ะคอควายกอไก่เท่ากับ6ปอ หญิงหญิงขอบคุณค่ะแม่ชี เนี่ย คอควายกอไก่เท่ากับ5ขอบคุณค่ะพี่ดาไง5กระปุกขอบคุณค่ะ
โอ
พี่รุ่งราตรี10กระปุกค่ะ
้
อร่อยค่ะไม่หวานขอบคุณค่ะ นางละม่อมแสงสว่างเท่ากับ4ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนวงศธรร้องเพลงเพราะมาก ตอนไลฟ์สดบอกว่าเจ็บคอเล่นตัว พอวางจากไลฟ์เท่านั้นแหละเหมาใหม่
พี่จันเพนคอกอเท่ากับ
5
5พี่ผลน้อยเท่าคอกอเท่ากับ
ผลน้อย ค่ะ
2มันไม่หวานจริงๆผมคิดว่ามันจะหวานเนี่ยมันไม่หวานเดือนพี่เดือนเพนคอกอเท่ากับ 3 มันกินแล้วมันติดทุกคน
ขอบคุณค่ะ กินแล้วหยุดไม่เป็น
จัดโปรแฟนนะครับวันนี้กาแฟก็มีครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวจัดต่อ
ได้ คอควายกอไก่เท่ากับ 5ขอบคุณค่ะ
คอกอเท่ากับ 5คอกอเท่ากับ6โอ้ยคือขายดีเท่าล่ะคอกอเท่ากับ5โอ้ยกันแดดไม่ไหลเงี้ยโอ้ยรุ่น
<laughs> กันแดดไม่เท่ากับ5เท่ากับ6ใช่ไหม
คอกอเท่ากับ2
คอกอเท่ากับ20เหรอ
คอกอเท่ากับ6คอกอเท่ากับ8
ดู อย่าใจเย็นใจเย็นไม่ใช่
อ๋อ คอกอเท่ากับ 10 พี่สุภาพรคอกอเท่ากับ20พี่กิ่งกาญจนา
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
ขอให้พี่ทองคำเลย
อะไร
ได้ทองคำเป็นแท่งๆคอกอเท่ากับ4พี่ลำไพ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
คอกอเท่ากับ3ค่ะ ทองขึ้นขอให้คุณได้รับทองนั้นไปเพราะว่าคุณร่ำรวยมากคอกอเท่ากับ2
ได้ค่ะแม่โปรแป้งให้แม่ด้วย
อวยพรให้ทุกท่านเลยครับผม
เปิดรหัสไปให้หน่อยนะโปรแป้ง เหมือนเดิม
ให้ผมขอเป็นตัวแทนคุกกี้ได้ปะ
เหมาส่ง 39 2 แถม
คอกอเท่ากับ4
1ใช่
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะรับคุกกี้มาเป็นตัวแทน
เหมาส่ง39
กันแดด SP นะครับผม โลชั่นโตเกียวคอกอเท่ากับ6คอกอเท่ากับ2
คอกอเท่ากับ4พี่นวลจันทร์พี่คำปองพี่นิวพี่พิมพ์อับสร พี่กมลทิพย์ดูดไหมพี่กมลทิพย์ที่ไม่ได้พิมพ์เท่ากับดูดไหม พี่กมลทิพย์พิมพ์เท่ากับเลยนะคะดูดอยู่เนาะ
คอกอเท่ากับ4
พี่หนูจิน4
คอกอเท่ากับ 10 โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ยคอกอเท่ากับ5โอ้โห
พี่อะไรเนี่ยที่ชนติกาโชติกา
พี่ชนิกา
พี่พร พัฒน์
พรพัฒน์
5 กระปุก ออเดอร์รัวมาก
คอกอเท่ากับ2
พี่หนู ค่ะพี่หนูจูเนียร์
อย่าลืมคำว่าเท่ากับนะครับ คอกอเท่ากับ2พี่มน
มนสีชา
สิชา
ขายดีเพราะมีแฟนสวย ขายดีเพราะมีแฟนหล่
คอกอเท่ากับ2
อย่องกันย่องเอา
พี่โน้ตสตาร์ทบอร์ดอะ อ๋อโอเคโอเค
คอกอเท่ากับ2ขอบคุณค่ะพี่สุภวรรณ พี่ วะ วิภา พี่ว่าวิภาจักอ่านถือบ่ถือเด้อ คุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ คุกกี้โกโก้ช็อกโกแลตค่ะอร่อยมากทุกคน สิ่งที่เรียกว่ารักคอควายกอไก่เท่ากับ3ขอบคุณค่ะทุกคนน่ารักมาก กระปุกละ69 บาทเท่านั้นนะคะ คอกอเท่ากับ5พี่ธัญพรค่ะ มาพี่อาร์ตกินหน่อยดิแฟนพี่อาร์ตอะ
อะไรอ่ะ
คุกกี้อ่ะ
พี่ลองทานดูครับ
คอควายกอไก่เท่ากับจำนวน
มันไม่หวานนะครับ อร่อยครับ พี่ลองกินคุกกี้กับแฟนพี่นะลองให้ลองอยู่ อร่อย
คอกอเท่ากับ5โอนพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะพี่จุ๋ม ข้อก่อด้วยจ้าว่ามันข้อหอ <laughs> พี่ปุ๊ก3กระปุกขอบคุณค่ะ
อยู่ไหน
รัวรัว วิ คอควายกอไก่เท่ากับ20คนไกลถิ่นฟูดพี่แหม่มนาเมือง
เราไม่ได้ขายสตาร์ขายคุกกี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุกกี้ทุกคนครับรีบจับจองเจ้าที่นั่งครับผม
แล้วก็พี่อะไรเนี่ย
ฝากด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
พี่แพร วตะวัน6กระปุกขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโปรกาแฟเดี๋ยวจัดให้นะคะ
คุกกี้ของเรานะครับถือว่า ถ้าท่านได้ลองชิมแล้วจะรู้ว่าการที่เราติดใจเนี่ย มันจะไม่หวานมาก
กินแล้วมันอร่อยแบบอร่อยกลมกล่อมไม่หวานมากมีความมัน พอดีหวานน้อยๆพอดี อร่อย
2 3 3
พอ ดูดไหม โอเค เดี๋ยวลงไลฟ์โอนค่ะขอบคุณค่ะพี่เจ้ามินาขอบคุณค่ะ สั่งไปติดตู้ไว้เวลาตอนเช้าเราดื่มกับกาแฟ เราทานกับกาแฟนะคะ
เมื่อกี้เอาสตาร์มาอวดพี่อาร์ต
เอาตาค่ะ
พาเขา
เอานางมาอยู่แล้ว พี่ลุนนี5กระปุกขอบคุณค่ะ แชร์แล้วขอบคุณค่ะ พี่จันดี5กระปุกขอบคุณค่ะ พี่หนูจูเนียร์ดูดไหมคะเห็นพิมพ์คอกอมา3รอบแล้วของพี่หนูจูเนียร์ดูดไหม พี่มาลัยทิพย์4กระปุกขอบคุณค่ะพี่ลุงลาตีโอนแล้วขอบคุณค่ะ อร่อยมาก2กระปุกค่ะพี่ทองใบขอบคุณค่ะ